สวัสดีค่ะ ชมบรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะ หลังจากที่เราให้กฐินครั้งเดียวนะคะ ช่วงเช้าแล้วเราหลังจากเรากลับมาจากวัวมาดูวัวนะคะแล้วก็มาดูแพะแกะนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะเคี้ยวเอื้องกันต้อยแต้ต้อยแต้นะคะ ก็วิธีสังเกตแพะแกะนะคะ ตัวไหนไม่เคี้ยวเอื้องหรือว่าท้องป่องๆหรือสวาบยุบอะไรมันจะดูได้หลากหลายอย่างนะคะ อันนี้พวกนี้เคี้ยวเอื้องอย่างเงี้ยค่ะ อาการปกติระบบย่อยเขาดีนะคะ อย่างตัวเล็กๆเนี้ยไม่เคี้ยวเอื้องไม่ใช่นะคะ เราดูไปสักพักนะคะ ถ้าเขาไม่เคี้ยวเอื้องนานมากมันก็ผิดปกติค่ะเห็นไหมคะ ธรรมชาติของเขาเขาจะเคี้ยวเอื้องนะคะ หลังจากที่กินอาหารเสร็จแล้ว ประมาณนี้เลยนะคะ เคี้ยวเอื้องกันต้อยแต้ต้อยแต้นะคะ เวลาสังเกตแพะแกะเบื้องต้น บางตัวก็จะผุดลุกผุดนั่งนะคะ บางครั้งก็จะเกิดท้องอืดนะคะ หรือว่าบางตัวมีไข้ขึ้นสูงนะคะ ก็จะเดินสเปะสปะ เดินเซเดินเอียง หรือว่า จับหูดูก็ได้นะคะ ส่วนมากสัตว์เลี้ยงที่จะไม่ค่อยสบายสัตว์เลี้ยงของพวกนี้นะคะ ไม่สบายนี่มันจะเป็นหูเย็นนะคะ หรือว่าบางตัวก็จะเป็นหูร้อนเกินไปนะคะ โดยที่สมมุติในกรณีเราไม่มีประหลอดนะคะ เราจับดูตัวอื่นแล้วมาจับดูตัวที่มันไม่ค่อยสบาย มันจะลักษณะแตกต่างค่ะ จะดูซึมๆ บางตัวก็กินอาหารได้น้อยนะคะ ทั้งที่เราให้อาหารเยอะ แต่ก็กินได้น้อยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็แล้วแต่กรณีนะคะ บางครั้งอาหารเราไม่พอท้องมันก็แฟบนะคะ ท้องไม่ป่องก็มี ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ รอที่จะให้เราปล่อยนะคะ แต่วันนี้เราไม่ปล่อยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเราได้หว่านปุ๋ยยูเรียนะคะ ใส่แปลงหญ้านะคะ ก็รอสัก 3-4 วันนะคะ เราถึงจะปล่อยเขาลงแปลง เสริมจากที่เราตัดกฐินนะคะ รอไปเรื่อยๆนะคะ กะว่ายูเรียหมดฤทธิ์เราก็จะปล่อยไปเล็มหญ้านะคะ ประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้เราก็ได้ลูกแกะน้อยมา3ตัวนะคะ เพศผู้ทั้งนั้นนะคะ แม่ละตัวแม่ละตัวนะคะ ก็นอนกันประมาณนี้นะคะ เข้าคอกนอนนะคะ ตัวไหนอิ่มก็นอนเคี้ยวเอื้องนะคะ อันนี้ในคอกของเรานะคะ ที่หลบฝนฟ้าจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กลางคืนเราก็จะมาก่อกองไฟไว้ด้วยนะคะ มาให้เขาได้ไล่ยุงนะคะ เพราะที่นี่ยุงเยอะมากนะคะ ในบรรยากาศช่วงเย็นนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ตัวไหนก็จะอยู่พักตามอัธยาศัย ไซขุนเราก็มีอยู่ห้องนี้นะคะ แพะแกะเราขุนคู่กันไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ เคี้ยวเอื้องกันต้อยแต้ต้อยแต้นะคะ ช่วงนี้ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลนะคะ ทางชัยภูมินี้แล้งมากนะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องชีลองฟาร์มของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ